Oh yeah. Cash
ในบ้านมีในบ้านมี หน้าช็อปหน้าช็อปทุกคน
ขวาตัว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ครับ อะไรวะเนี่ย เจอ
ไม่ผมยิงจอห์นวิกว่ะ จอห์นวิกภาคไหนไม่รู้ บ้านลิฟวิ่งก็มีบ้านลิฟวิ่ง
โดนสตันโดนสตันขึ้นได้
ย้อนมาเก็บ
ออกแล้วออกแล้ว นี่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 บ้านนี้บ้านนี้ ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองบ้านนี้บ้านนี้ มาเขียวครับมาเขียวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว สวย
วิ่งไปจับท่าพินิจไม่มันที่เมื่อกี้
บ้านนี้บ้านนี้
โกดัง ย้อนโกดังโคตรเยอะ
บ้านผมบ้านผมบ้านผม
แม่งสองตัว
โอเคเลยวะ
อย่าเข้านะอย่าเข้านะ วูบหมด
เกิดใครลงนี้นะ
ขวา
โอเคโอเค เย้ยอุ้ยสวย
ใส่ลงไป
หน้าผมว่ะ
ไวขนาดนั้นอ่ะ
หลังคาหลังคาหลังคาลง
โอ้ยไฟช่วยไว้เว้ย อยู่บนหลังคาว่ะ
ขอใจครับคุณเอ
ผมก็เกาะไปแจก
บนหลังคาบนหลังคา
ขวาเอ้ยหลัง
อ่าสวัสดีคุณพี่ชาด้วยนะครับผม
ลงมามันอยู่ใต้เนิน สามก่ออยู่
เรียกข้างหน้า
โอ้ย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 หน้าผมหน้าผม ข้างบนข้างบนสุดเลย สวยดิลง เลิฟเลยเลิฟเลยเลิฟเลยอะ ลืมดูหลังเลยตะกี้ นู่นนู่นนู่น หน้าผมหน้าผมไอ้เหี้ยยิงหัวแม่งแตก สวยพี่
นะครับ เราแดก
เดี๋ยวผมลงไปซื้อยูฮะ
โอตาก้ามีนะเอเนี่ย
เอา
เปรี้ยวสวน
กำนันเยอะกำนันเยอะ
โคตรเยอะเลยคุณจอน
มีคนโดดว่ะ
ข้างหน้ามี ข้างหน้ามี อีก
แม่งกดได้มันมาหา
เฮ้ย ลูกกระสุนมันยิงไม่ตรงอุ้ยบ้านใหญ่ตายบ้านใหญ่ดาว
ผมโดนในหานี่ยิง
ขาว
เดียวมันเดียวมันเดียว
บ้านใหญ่ดาวตัวหนึ่ง
ได้ไหม รถตีลุก
สองเลยเหรอ
ข้างบนมีนะข้างในข้างใน เหมือนมันขึ้นหลังคาพี่เบลลองนะ
โอ้ย
เฮ้ยหน้าผมพี่เบลเฮียมันเก็บอยู่ในห้อง <laughs> โหปืนแม่งโคตรแรงอะ
กดทันอยู่ใช่ปะ
อักอะ เกิดได้อยู่ครับเกิดได้อยู่ เอาเรื่อง อยู่บ้านล่างบ้านล่างบ้านล่าง
ได้อยู่ ถ้ามีคนหาหน้ากากก็น่าจะรอดนะ
โอ้ย
เฮ้ยโดนผมจก
ไม่เล่นตัวอื่น
เฮ้ย เชีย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 กำนันผมร่วงผมร่วง
แย่ผมแย่
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
กำนันผมร่วง
ล่วงครับ
กำนันผมร่วง
เข้าได้แล้ว
เฮ้ยมีคนโดด ก่อแตก ดาว เล่นบ้านล่างเปล่าซ้ายมือ
มันมีหลายตัวนะ
ซ้ายสองตัวสองตัวซ้ายล่าง กำนัน ผมกำลังเข้าไป เจ็บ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 มีสองตัวใจเย็น สวย สองตัวสองตัวระเบียง ระวังนะ
ลบมาลบมา
เข้าใจปะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงม้าเขียวอะ
มาร์กออกเลย
ดาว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  เฮ้ยซ้ายผมมาซ้ายผมมา
มาร์คเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เพื่อนอยู่ข้างบนครับสามตัวสามตัวตรงนั้นแหละตรงระเบียง ก่อแตกก่อแตก
เอาตัวเดียวตัวเดียว
ตายหมดดิ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอา ข้างบนข้างบน
ขอสแกน
คุยปืนโคตรแรง มีเล่น โดดใหม่โดดใหม่บ้านใหญ่
โหลดโหลดโหลด
วางเงินแล้วจ้า ซื้อของวะ โอ้ยแอร์มาจากบ้านหอคอยข้างหอคอยข้างหอคอย
ไปให้ฮะ ที่แอนไลน์ตอนนี้
ห้องไอ้ตรงนั้นนะห้อง shop
หลังมาหลังมา
ในห้องในห้องซื้อของห้องข้าวห้องข้าว เฮ้ย fuck you bro
เอ้ย
ข้างบนข้างบนข้างบน เพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน ข้างๆพี่ข้างๆซ้ายมือ ข้างในข้างใน ก่อแตกก่อแตก สวย
เบ
ระวังนะมันมีที่ที่มันรอเราอยู่ข้าง
มันกวน ดีไม่ดี เฮ้ยไอ้ ดีดี
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เฮียหลังผม
มาอีกมาอีกกูพอดีด้านนอกด้านนอกรถเก็บของ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยฮะ
อู้ ช็อตนี้ฟาก
เฮ้ย cover ให้
โอ้
เช็ด
ใช่
ข้างบนข้างบนห้อง ห้องขึ้นหลังคาห้องขึ้นหลังคา
ใช่ใช่ stream โกงสุด
ก่อแตก ดาว
กูลืมรีพอร์ต
STG โคตรแจ่มเลยจ้ะ
นี่เป็นทุกมัน
ล่าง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  ก่อแตก ดาว กำลังบินอยู่กำลังบินอยู่ เข้าข้างในเข้าข้างใน โอ้ย โอ้ย เชียร์รอดได้ไงวะห้องทางเชื่อมห้องทางเชื่อม
ตายตายตาย
ข้างนอกมีนะ
ทั้งหมดทั้งหมด คอแตกคอแตก
ข้างล่างพี่บักพี่บัก
แล้วดูไปเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน ห้องบันไดห้องบันไดพี่บักกี้ ข้างล่างข้างล่างคนทำกาวซ้ายมือล่างซ้ายมือล่าง วงมาแล้ว ใครเอาอะไรบ้างใครเอาอะไรบ้าง โอ้ยเฮียโคตรเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วยหน้าผมหน้าผมหน้าผม เฮ้ยไอ้ที่นี่มันแปลกๆ
หลัง ไม่อยู่นะ ตัว
โคตรซิ้วอ่ะ SPG เล่น
คิ้วมาก
เฮีย อยากได้สเต็มเลย
ไม้สั้น
ส่วนใหญ่อยู่ฝั่ง
อุ้ยเฮียนี่ เฮียนี่แม่งตามจังวะ
แก้ว
เต็มมันก่อนแล้วกัน
บอกเก่ง ตัวนะ
มันต้องโดน
ก่อนนะ
เฮียอย่าลงมานะมึง
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
อย่าลงมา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 
มาแล้วสาม
วงเฮียอะไรเนี่ย
กาก
วงโคตรปัก